เข้าสู่ปีที่ 25 ที่บริษัท ซันโทรี่ เบฟเวอเรจ แอนด์ ฟู้ด ประเทศไทย จำกัด ผู้นำตลาดอาหารสุขภาพ ภายใต้ตราผลิตภัณฑ์แบรนด์ในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชีย สำหรับผู้นำตลาดอาหารเสริมสุขภาพนี้ ได้เดินหน้ารณรงค์ปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมให้เยาวชนไทยและคนรุ่นใหม่ รู้จักแบ่งปันต่อสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน ผ่านการบริจาคโลหิต ภายใต้โครงการ แบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต รวมถึงเปิดเวทีเยาวชนไทยได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมประกวดต่างๆ อีกด้วย
ขณะนี้สถานการณ์โลหิตบริจาคของไทยเราเข้าสู่ภาวะไม่อันตรายนะคะ แต่ยังไม่ปลอดภัย 100% เพราะว่ายังมีการขาดโลหิตสำรองอยู่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะบางเดือน เช่นที่มีวันหยุดยาวสงกรานต์หรืออะไรต่างๆ อีกทั้งเยาวชนเองเนี่ยก็จะเรียนออนไลน์บ้าง ผู้ใหญ่ก็จะไป work from home บ้าง เพราะฉะนั้นการเข้ามาบริจาคจึงลดลงเป็นช่วงๆ ก็จึงจำเป็นจะต้องมี หลายๆ องค์กรเข้ามาช่วยปลุกระดม รณรงค์ให้เราเนี่ยทราบว่าสังคมยังต้องการเลือดอยู่ค่ะ สถาบันเอกชนใดๆก็ตามนะคะ เช่นเดียวกับทาง Suntory Beverage and Food จะเป็น role model เป็นแบบอย่างให้กับสังคมไทย การเป็นต้นแบบมีความสำคัญมากกับสังคม โดยเฉพาะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน การที่มีหมู่คณะเป็นตัวอย่างครูอาจารย์ หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานจะทำให้เกิดจิตสำนึก แล้วก็ความไม่กลัวต่อการที่จะมาบริจาค ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาที่มาบริจาคสุขภาพของเขาจะแข็งแรง เยาวชนไทยก็จะแข็งแรง เพราะว่ามีการเปลี่ยนเลือดใหม่อยู่ตลอดเวลา สังคมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ องค์กรนะคะ รวมทั้ง Suntory Beverage and Food ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะที่มาของโครงการเนี่ยจะเกิดจากคุณค่าของบริษัทซึ่งเราถือเรื่องการตอบแทนสังคมอะนะคะ Giving Back to Society เราคิดว่าการที่เราได้ปลุกจิตสำนึกของเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นพลังของชาติอะนะคะให้เขารู้จักการให้โดยการบริจาคเลือดแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเพื่อที่เลือดที่จะได้เป็นเลือดที่มีคุณภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นพื้นฐานของสุขภาพที่ดีของประชาชน ดังนั้นเราก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนร่วม กับทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในการช่วยกันรณรงค์จิตสำนึกนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยรู้แล้วก็รักในการให้ในการบริจาคให้เป็นประจำในทุกๆ3เดือนโดยในตลอด 25 ปีนี้ค่ะเราสามารถที่จะ รับเลือดบริจาคได้ถึง 1.8 ล้านยูนิตนะคะ โดยไปพร้อมกับหน่วยบริจาคโลหิตรับบริจาคโลหิตของทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ 430 หน่วยค่ะ ที่ไปทั่วประเทศนะคะ เนื่องจากครบรอบ 25 ปี ปีที่แล้วเราตั้งเป้าเอาไว้ที่แสนยูนิต ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ 125,000 ยูนิตนะคะ โดยที่เราจะจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ รณรงค์ คือกิจกรรมเราจะแบ่งเป็น2ชนิด ชนิดแรกคือไปพร้อมกับหน่วยบริจาคโลหิตนะคะ เพื่อที่จะรณรงค์ให้เด็กมีจิตสำนึกนะคะ ในสถาบันศึกษาต่างๆ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ โดยที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังจะไปสอนเขาด้วยแหละว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไง เลือดที่ดีจะเป็นยังไง แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งคือเราจะ มีกิจกรรมประกวดปลุกจิตสำนึกไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI เข้ามาหรือจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่งเด็กๆจะบอกเราได้ดีว่าเด็กๆเขาสนใจในเรื่องไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็เลยจะให้เด็กๆมาบอกเราว่า วิธีไหนนะที่เด็กๆเขาจะรับรู้ข้อมูลได้ดีค่ะ
ค่ะโอ้อันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะเพราะว่าเข้ากับบริบทปัจจุบันความทันสมัยนี่สำคัญนะคะถ้าเราเป็นผู้สูงวัยจะมาชวนเด็กๆเนี่ยโดยมันไม่มีความหมายเท่าเด็กๆชวนเด็กๆเองแล้วก็สิ่งนี้จะทำให้เกิดความยั่งยืนของความเพียงพอของโลหิตตลอดไปในประเทศเราค่ะ
อ๋อค่ะขอฝากโครงการนะคะ
โครงการ
โครงการเราเนี่ยจะมีลงรายละเอียดกิจกรรมต่างๆเนี่ยในเว็บไซต์ของทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ แล้วก็เว็บไซต์ของตัวบริษัทเองนะคะ Suntory Beverage and Food Thailand .com นะคะ รวมถึงตัว Facebook ชื่อ Brands World นะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่นั่นค่ะค่ะ